3/1วันนี้พวกเราจะมาร้องเพลงคุณปู่คุณย่าให้ฟังนะคะ อีอาซันปา ปาเตอปา ปา ปา ปาเตอปา ปา เจ้า เย เย เจ้าเย เย 我们爷爱爷爷，我们爷爱奶奶，爱爸爸，爱妈妈，爸爸的妈妈，爸爸的妈妈，เจ้า นายนาย เจ้านายนาย我们爷爱爷我们爷爱奶奶，爱爸爸，爱妈妈。
ครับผม เพลงชื่อ คุณปู่คุณยายนะครับ หมายความว่า ภาษาจีนเย่เย่ไหนไหนหมายความว่าภาษาไทยคุณปู่ คุณยายนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ ร้อง รักคุณพ่อคุณแม่ก็คือภาษาจีน ไอ้ป่าปาไอ้หมามานะครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้ Teacher แดเนียลด้วยนะคะ เหล่าชื่อแดเนียลนะคะ ขอเสียงปรบมือให้น้องเล็กอนุบาล3/1นะคะ สุดยอดไปเลย อะไรแปลว่าป่าป๊านะคะนักเรียนเรียนภาษาจีนกันทั้งโรงเรียนเลย อะไรแปลว่าป่าป๊านะคะ อะไรนะคะ ป่าป๊าคืออะไรเอ่ย ที่จะป่าป๊า